ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับToyota Vios นะครับ Toyota Vios คันนี้มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ แล้วก็ สังเกตเห็นนะครับว่ามีน้ำหยดบนที่พักเท้านะครับ ก็ลูกค้าได้นำรถมาบอกว่าพรมนองนะครับ เริ่มมีกลิ่นเหม็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาการ เบื้องต้นก่อนที่จะลงมือทำ จะเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาเข้าไปดูในห้องโดยสารกันครับผมที่ว่าน้ำนองครับผม Toyota Vios นะครับ Vios อาการเบื้องต้นที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ก็ช่างเพชรได้เก็บ พรมที่น้ำหยด ที่เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าร่องรอยน้ำที่หยดลงมาบนที่พักเท้านะครับ บริเวณนี้ ก็ เกิดจากตู้แอร์ตันนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ ก็ช่างเพชรจะให้ดูสภาพก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้ช่างเพชรเพิ่งแกะลงมือทำไปประมาณ ยังไม่ถึง 10% นะครับ ก็ช่างเพชรห่างหายไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ วันนี้ก็ถือโอกาส ถ่าย FC ดูนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่มาใช้บริการดูด้วยนะครับว่าการรื้อก็ใช้เวลานะครับ รุ่นนี้มันมีวิธีถอดแบบ 2 แบบนะครับ ก็คือถอดลงล่างแล้วก็ยกคอนโซลนะครับ แต่คันนี้ดูสภาพแล้วนะครับ ก็ช่างเพชรจะยกคอนโซลนะครับ ก็คือจะทำความสะอาดพวกฝุ่น ในคอนโซลให้ด้วยนะครับ ถ้าเราแยกชิ้นมันก็จะสะอาดแค่บริเวณตู้แอร์แต่ประหยัดเวลาก็จริง แต่มันจะไม่สะอาด เท่าที่ควรนะครับ ก็ยกคอนโซลก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับ Vios รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพารื้อกันเลยครับผม ด้านนอกนะครับ ช่างเพชรก็ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ น้ำยามีเต็มระบบนะครับ สารทำเย็นเต็มระบบ ตามข้อต่อต่างๆนะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ ก็ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ เป็นพัดลมคอนเดนเซอร์ แผงคอนเดนเซอร์ทำงานปกติน้ำยาไม่ขาด แต่วันนี้อาการที่พบก็คือน้ำหยดบนที่พักเท้าแล้วก็แอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาสักพักนะครับทำการรื้อตู้แอร์ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สภาพด้านใน จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาสัก 30 นาทีนะครับ ในการรื้อออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพด้านในจะเป็นยังไงครับผม 10 นาทีผ่านไปนะครับ ก็กับการรื้อตู้แอร์รถ Vios นะครับ Toyota Vios นะครับ ตอนนี้เริ่มมองเห็นนะครับฝุ่น เริ่มมองเห็นฝุ่นกันแล้วนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ แค่ด้านนอกนะครับ เป็นเพียงด้านนอกนะครับที่ ยังไม่เห็นด้านในตู้แอร์นะครับ ยังขนาดนี้นะครับ ด้านในนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ด้านนอกขนาดนี้ ด้านในไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไม น้ำถึงออกไปด้านนอกไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวช่างเพชรขอเวลารื้อ ชิ้นส่วนนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับ ออกก่อนนะครับ ก็จะนำอีวาลหรือตู้แอร์ที่อยู่ด้านในนะครับ ออกมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสภาพจะเป็นยังไงครับผม กับการรื้อตู้แอร์ Toyota Vios จะไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับสำหรับ ช่างนะครับ ถ้าเป็นลูกค้านะครับ ถ้าเป็นลูกค้าคิดอยากจะรื้อตู้แอร์เอง อยากจะทำเอง ช่างเพชรไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมือนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมือที่จะมาทำงานง่าย ๆ มันก็จะกลายเป็นงานที่ยากได้นะครับ กรณีอุปกรณ์ไม่สมอุปกรณ์เครื่องมือไม่ครบ เราทำเสร็จแล้วมันไม่ได้มันพลาด เราต้องไปให้ช่างแก้แบบนั้น ช่างไม่อยากแก้นะครับ กรณีขันแล้วเกลียวติดหัวรูดน็อตขาด จากช่างที่ทำแบบง่ายๆ มันก็จะเป็นงานที่ยากขึ้นนะครับ ช่างเพชรไม่แนะนำให้ทำเองนะครับ สิ่งไหนที่เราไม่ถนัดไปให้คนที่เขาถนัดทำมันก็จะ สมบูรณ์แบบกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรจะรื้อออกมาให้ดูนะครับ ด้านในว่าจะเป็นยังไงครับผม และแล้วก็ผ่านไป 20 นาทีนะครับ ก็ ตอนนี้ช่างเพชรก็รื้อพวกชิ้นส่วนต่างๆนะครับ รอบ ตู้แอร์นะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ดูพวกฝุ่นนะครับ ก่อนที่จะยกออกมาด้านนอกนะครับ ท่อแอร์ด้านนอกช่างเพชรถอด ข้อต่อแล้วนะครับ แล้วก็คานเหล็กตอนนี้ถอดน็อตทุกจุดเหลือเฉพาะตัว ยึด เปียกตู้แอร์นะครับ ก็ให้มาดูสภาพเป็นก่อนนะครับ ก่อนที่จะยกออกมานะครับว่า สภาพเป็นยังไงนะครับสำหรับ Vios การรื้อตู้แอร์มาล้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้อออกมาด้านนอกนะครับ เรามาดูว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ดูด้านนอกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวด้านในเดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปนะครับ เดี๋ยวช่างเพชร ยกออกไปดูด้านนอกกันครับ ผมว่าสภาพด้านในจะเป็นยังไงครับสำหรับตู้แอร์ Vios คันนี้ครับผม Toyota Vios นะครับ ก็ตอนนี้ช่างเพชรทำการรื้อ อีวางมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สภาพนะครับ น่าจะไม่เคย รื้อตู้แอร์ออกมาล้างเลยสักครั้งนะครับ เพราะว่าพวกฝุ่นนะครับ เยอะมากนะครับ ช่างเพชรบอกเลยนะครับ ที่สามารถทำความเย็นได้ก็จะมีแค่บริเวณที่ไม่มีฝุ่นเกาะนะครับ บริเวณนี้นะครับ นิดเดียวนะครับ ความเย็นที่ทำได้ไม่ถึงครึ่งนะครับ และก็ ที่หนักหนาสาหัสจริง ๆ นะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือว่า น้ำทิ้งไม่สามารถที่จะหยดออกนอกรถได้นะครับนี่ครับ จะมองเห็นตรงนี้นะเพราะว่า พวกฝุ่นนะครับ หล่นมา ตันบริเวณรูท่อน้ำทิ้งนะครับทำให้น้ำไม่สามารถที่จะทะลุลงไปด้านล่างหรือนอกรถได้นะครับทำให้น้ำนองเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ ก็ มีวิธีเดียวนะครับ คือต้องล้างตู้แอร์นะครับ ต้องรื้อ ออกมาทำความสะอาดใหม่นะครับ วิธีการรื้อ ก็รื้อแบบแยกชิ้นนะครับ ก็จะ สามารถทำความสะอาดได้เฉพาะบริเวณอีวาแล้วก็เปียกตู้ท่อนล่างนะครับ ส่วนท่อนบนฝุ่นเยอะมากนะครับ แต่สังเกตเห็นนะครับ อันนี้ก็คือหมดสิทธิ์ที่จะ ทำความสะอาดนะครับ ก็ช่างเพชร มองดูแล้วยกดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ว่าจะขนาดไหนนะครับกับ Toyota Vios นะครับ นี่นะครับ ถ้าเรายกคอนโซลนะครับ ฝุ่นพวกนี้นะครับ บริเวณ อาคารเหล็กนะครับ แล้วก็ฝุ่นต่างๆ ที่อยู่บริเวณ evaporator หรือขอบเปียกตู้นะครับ ช่างเพชรจะ ได้ทำความสะอาดเป่าฝุ่นให้นะครับ ก็ มันก็จะสะอาดสะอ้างดีกว่าแบบเรายกแบบถอดแบบไม่ยกนะครับ มันก็ แต่ว่ามันก็เสียเวลาค่าแรงก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพิ่มไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันจะแพงกับค่าสารทำเย็นหรือน้ำยาแอร์นะครับ ก็เพิ่มไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ลูกค้ามาตอนค่ำนะครับ คอยเย็นยังเป็นของเดนโซ่แท้นะครับ ค่ำขนาดไหนเดี๋ยวช่างเพชรจะซูมให้ดูนาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ5 โมง 25 นาทีนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรรื้อออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาทำความสะอาด evaporator นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า สภาพจะยังดีอยู่ไหมนะครับ เพราะบางทีตู้แอร์ evaporator ผุนะครับ ก็จะมีให้เห็นนะครับ แต่ตอนนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรล้างทำความสะอาด evaporator นะครับ ก็ มีอาการผุนะครับ เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ารถคันนี้น่าจะ ถ้าช่างเพชรจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี 0607 นะครับ ก็น่าจะผ่านมาประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะครับ การใช้งาน สูงสุดได้อีกไม่เกิน 2 ปีนะครับ ก็น่าจะได้เปลี่ยนนะครับ เที่ยวหน้าไม่ต้องล้างนะครับ เปลี่ยนอย่างเดียว ตอนนี้ล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เวลานะครับ เวลามาดูครับ ตอนแรกช่างเพชรล้างอยู่ที่ 25 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ 40 นาทีนะครับ5 โมงเย็น 40 นาทีนะครับ ตอนนี้ ช่างเพชรก็ขอเวลาประกอบอีกสัก 40 นาทีนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปให้ดูตอนที่ประกอบ แล้วก็เติมสารทำเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ด้านในช่างเพชรก็จะ เช็ดทำความสะอาดพวกฝุ่นเป่าพวกฝุ่นให้นะครับ แต่ว่า ช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำความเย็นเสร็จเลยนะครับ เพื่อจะได้ประหยัดเวลานะครับ ถ้าจะถ่ายให้ดูทั้งหมดงานไม่เสร็จแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เติมสารทำความเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม Toyota Vios นะครับ ตอนนี้ก็6 โมงเย็น 40 นาทีนะครับ ช่างเพชรก็เติมสารทำเย็นเต็มระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แรงดันฝั่ง high ไม่ถึง 200 psi นะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ 60 psi นะครับ ซึ่ง Vios ถ้าเราถอดขั้วแบตนะครับ เครื่องยนต์จะมีการสั่นรอบเครื่องเบานะครับ ต้อง reset นะครับ ถ้าไม่ reset ก็ปล่อยไว้สัก 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการเซตระบบการทำงานของตัวรถเองนะครับ ก็เครื่องก็จะเริ่มนิ่งเองนะครับ ไม่มีปัญหา พวกแรงดันตอนนี้ยังสูงอยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เบานะครับ แรงดันฝั่ง low ยังสูง ฝั่ง high ยังต่ำนะครับ ปกติฝั่ง low จะอยู่ที่ประมาณ 40 psi นะ ฝั่ง high ไม่เกิน 250 นะครับ ประมาณอยู่ประมาณ 200 psi นะครับ ก็ด้านนอกช่างเพชรเติมสายความเย็นเต็มระบบที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาทำงานประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ว่าลูกค้ามาตอนค่ำนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะไม่ทำให้นะครับ เพราะว่ามันนะครับ ดูด้านนอกนะครับ มืดแล้วครับ มืดแล้วว่าจะไม่ทำให้แล้วนะครับ แต่ว่าลูกค้าต้องใช้รถตอนเช้านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ช่างเพชรจัดการให้ครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเย็นด้านในกันครับ ว่าจะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ส่วนน้ำหยดรวมทิ้งตันนะครับ แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ไม่หยด 100% ถ้าหยดแก้ไขให้ฟรีเลยครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้านะครับ ส่วนความเย็นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบด้านในกันครับ ว่าอุณหภูมิจะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมหรือเปล่าครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ Toyota Vios ทำการล้างตู้แอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดพวกคอนโซลให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบความเย็นกันนะครับว่า อุณหภูมิจะลงไปต่ำสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ไม่เร่งเครื่องยนต์นะครับ รอบเครื่องไม่ถึงพันนะประมาณ 800 รอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอุณหภูมิจะลงไปต่ำสุดที่เท่าไหร่นะครับ น่าจะ 8 กว่านะครับ คอมเพรสเซอร์น่าจะตัดนะครับ พุ่งขึ้นมาที่ 9.2 องศานะครับ ตอนนี้ ตอนเย็นๆ อากาศแบบนี้ยังไงก็เย็นนะครับ ต้องรอดูอีกทีตอนกลางวันนะครับ แต่ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะลูกค้าไม่ได้บ่นเรื่องความเย็น ลูกค้าบ่นเรื่องน้ำนองพื้นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 9.9 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับ ว่าจะลดลงไปได้เท่าไหร่นะครับ คอมเพรสเซอร์ตอนนี้เริ่มทำงานแล้วนะครับ 9.9 นะครับ 9.5 องศานะครับ ก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าต่ำสุดลงได้เท่าไหร่นะครับ หลังจากล้างทำความสะอาด evaporator ใหม่นะครับ แต่ evaporator มีการผุเล็กน้อยนะครับ น่าจะใช้งานได้อีกไม่เกิน 2 ปีนะครับ ช่างเพชรคาดการให้นะครับ ตอนนี้ 8.7 นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ อยู่ที่ 18.4 องศานะครับ ตอนนี้ ถือว่าเย็นฉ่ำมากนะครับ 8.2 องศานะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับว่าจะลงต่ำกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ตามหลักการแล้วโตโยต้าจะอยู่ที่ประมาณ 8 นะครับ โอ้โห ยังลงได้นะครับ 7.8 องศานะครับ 7.8 องศา 7.6 องศานะครับ ยังลงได้อีกนะครับ กลางคืนไม่ต้องสืบนะครับ ถ้าอุณหภูมิแบบนี้ หนาวแน่นอน 7.4 นะครับ 7.4 7.3 โอ้ ถ้าลงไปต่ำกว่านี้มีโอกาสนะ มีโอกาสเป็นน้ำแข็งนะครับ ต้องตัดนะครับ ตอนนี้กระจกเริ่มขึ้นฝ้าแล้วนะครับ เริ่มขึ้นฝ้าแล้วนะครับ กระจก 7.2 องศา โอเคครับ คอมเพรสเซอร์ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ 7.2 นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิเริ่มพุ่งขึ้นแล้วนะครับ 7.2 องศาคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ถือว่ากลับมาเย็นฉ่ำนะครับกับ Toyota Vios นะครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ ไฟด้านบนก็จะเป็นไฟเปิดไฟหรี่นะครับ จิ๊กนี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นตัว P แล้วก็ไฟเบรกมือนะครับ ถุงลมนิรภัยมีนะครับคันนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆ กับรถรุ่นอื่นๆ มาให้ดูอีกนะครับ กับอาการแปลกๆนะครับสำหรับ Vios คันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาด้วยการน้ำนองพื้นแล้วก็แอร์ไม่เย็นนะครับ แก้ไขเรียบร้อย แอร์กลับมาเย็นฉ่ำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดช่างเพชรกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ